ผลการดำเนินงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลบ้านผือ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สถานที่ตั้ง ที่ทำการของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลบ้านผือ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร ปัจจุบันที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ สาม บ้านวังสิม ตำบลบ้านผือ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านผือ มีการจัดสถานที่ดำเนินงานที่เป็นระเบียบ เป็นสัดส่วน สภาพแวดล้อมที่สะอาดเรียบร้อย ตามหลัก ห้าส มีแผนการดำเนินงานกองทุนและมีการดำเนินการตามแผน แผนงานและกิจกรรม หนึ่ง ประชุมคณะทำงาน เพื่อกลั่นกรองโครงการสตรี และวางแผนการดำเนินงาน สอง ครั้ง ระยะเวลาดำเนินการ มกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ติดตามการดำเนินงานกลุ่มอาชีพสตรี สอง ครั้ง ระยะเวลาดำเนินการ มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ส่งเสริมและติดตามการชำระหนี้เดือนละ หนึ่ง ครั้ง ระยะเวลาดำเนินการ มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุน ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยรวบรวมเอกสารในรูปแบบของกระดาษในแฟ้มเอกสารอย่างเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการค้นหาเอกสาร โครงสร้างคณะทำงาน ประกอบด้วย หนึ่ง นางจันทร์ศรีทองคู หัวหน้าคณะทำงาน สอง นางบัวลอยนนทวงศ์ สาม นางบุญปันอินหาร สี่ นางเฉลียวหานสงคราม ห้า นางสมบูรณ์เทียงธรรม หก นางหนูเล็กทับทิมใส เจ็ด นางประกายแก้ว บุญค้ำ และ แปด นางไกรสอนภัยโสภา ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล ตำบลบ้านผือ มีจำนวนโครงการที่ได้รับอนุมัติ ห้าสิบเก้า โครงการ ปัจจุบันคงเหลือ เจ็ด โครงการ โครงการที่มีหนี้ค้างชำระจำนวน สาม โครงการ เงินที่อนุมัติทั้งหมด สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท เงินต้นที่รับชำระ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกสิบแปด สตางค์ ลูกหนี้คงเหลือ สี่แสนสองหมื่นห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบหก ลูกหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท แปดสิบหก สตางค์ และหนี้เกินกำหนด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบ บาท สี่สิบหก สตางค์ ร้อยละหนี้เกินกำหนดชำระ ยี่สิบหกจุดสองหก ด้านการส่งเสริม สนับสนุน เสริมสร้างอาชีพ และรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน และได้รับการอนุมัติจากอกสจ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลบ้านผือ ที่ขอรับงบการสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ และได้รับการอนุมัติจากออกอสจ จำนวน สาม โครงการคือ หนึ่ง กลุ่มเลี้ยงไหมและทอผ้าไหม ประธานกลุ่มนางเตือนใจวันดิต วงเงินที่ได้รับอนุมัติ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สอง กลุ่มเลี้ยงสุกรขุนเพื่อจำหน่าย ประธานกลุ่ม นางพรพันธ์หอยนอก วงเงินที่ได้รับอนุมัติ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สาม กลุ่มเลี้ยงโคขุนประธานกลุ่ม นางปราณีนาศรี วงเงินที่ได้รับอนุมัติ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน และได้รับการอนุมัติจากอกสจ การสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบลให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป การส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งออนไลน์ และออฟไลน์ ได้แก่ ร้านค้าในชุมชนและนอกชุมชน การสร้างเพจ Facebook เพื่อโพสต์โปรโมทขายผลิตภัณฑ์ผ่าน เพจของกลุ่มอาชีพสตรี และเพจ คณะทำงานตำบลบ้านผือ รวมทั้งการแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆ ส่งเสริมสมาชิกกองทุนให้ประกอบอาชีพและดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความรู้และทักษะอาชีพให้แก่ กลุ่มอาชีพสตรี สร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพเป็นการเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรี และองค์กรสตรีหนึ่ง การส่งเสริมให้สมาชิกประเภทองค์กรขอรับการสนับสนุนเงินอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี และได้รับการอนุมัติจากอกสจ สอง สตรีและองค์กรสตรีได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สาม การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายอื่นๆ สี่ ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในชุมชน ห้า ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง โดยทำการฝากกับกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตทุกเดือน การฝากเงินธนาคาร การหยดกระปุกออมสิน ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนจำนวนสมาชิกสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน จำนวนสมาชิกสตรีอำเภอโพนพิสัย ประเภทบุคคลธรรมดา เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเก้า ประเภทองค์กร ตำบลบ้านผือมีสมาชิกองค์กร แปด องค์กร องค์กร ละ หนึ่ง หมู่บ้าน ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหนึ่ง มีช่องทางการสื่อสารการดำเนินงานกองทุน ผ่านระบบออนไลน์ สอง ช่องทางคือ ไลน์ กลุ่มสตรีตำบลบ้านผือ เพจ Facebook คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านผือ ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่คณะทำงานขับเคลื่อน หนึ่ง การตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนและเงินอุดหนุนจากกองทุน สอง การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก พร้อมให้แนวทางและคำแนะนำในการดำเนินงานที่ชัดเจน มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการบริหารจัดการหนี้ การชำระหนี้ให้สม่ำเสมอทุกงวด สาม การประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนในเขตพื้นที่ตำบล สี่ ติดตามการดำเนินงานสมาชิกกองทุนในเขตพื้นที่ตำบล พร้อมแนะแนวทางการดำเนินงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์และ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคให้อกสอได้รับทราบ ด้านเทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในเขตพื้นที่ตำบลให้มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน หนึ่ง มีการแนะนำชำระเงินคืนผ่านแอปธนาคาร สอง จัดตั้งกลุ่ม ไลน์ เพื่อประสานงาน ผลการดำเนินงาน และการติดตามหนี้จากลูกหนี้สตรีในพื้นที่ที่ครบกำหนดชำระ และสุดท้ายการดำเนินโครงการลูกหนี้คือญาติมิตร ใกล้ชิดทุกโครงการ คณะทำงานตำบลบ้านผือ พร้อมด้วย อกสอ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานกลุ่มสตรีที่ขอกู้ยืม เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในพื้นที่ตำบลบ้านผือ ภายใต้โครงการลูกหนี้คือญาติมิตร ใกล้ชิดทุกโครงการ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านผือ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ